สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังชมผ่าน Facebook แล้วก็ช่องทางทาง YouTube นะคะ วันนี้เราพบกันวันศุกร์ที่ 3 เมษายน 2563 ดิฉันเกษสิริเรืองกาญจนเศรษฐ์รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ เดี๋ยวประเด็นหลักๆในวันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสนะคะ กันใน 2 ประเด็นหลักก็คือประเด็นที่ท่านประธานกรรมาธิการปปช.เนี่ยยังคงเรียกประชุมคณะกรรมาธิการอยู่นะคะ แล้วก็ประเด็นที่ 2 คือเรื่องของการรับมือหรือการบริหารงานของรัฐบาลเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะไปคุยรายละเอียดเหล่านี้กันค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะ เห็นว่าในการประชุมเมื่อวันที่ 1 เมษายนวันพุธที่ผ่านมา ยังคงเป็นคณะกรรมาธิการชุดเดียวที่มีการเรียกประชุมอยู่ เป็นการประชุมเร่งด่วนหรือว่ายังไงคะ ทั้งๆที่สถานการณ์ไวรัสโคโรนากำลังระบาดอยู่
ครับ ครับขออนุญาตเปิดอากาศกันแล้วกัน
ได้ค่ะเพราะว่า
พี่น้องจะได้เห็นว่า ตัวตนผมนะฮะก็คือในเรื่องสถานการณ์โรคระบาด โควิดเนี่ย
ค่ะโควิด -19 ค่ะ
นะซึ่ง เผยแพร่เข้ามาในประเทศของเรานะ ซึ่งทางรัฐบาลก็มีนโยบายต่างๆในหลายเรื่อง
ค่ะ
ทั้งในการป้องกันนะและปราบปรามโรคอะไรต่างๆนะฮะ ส่วนทางสภาท่านประธานชวนนะฮะก็มีนโยบายนะเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของสภาความจริงสภาช่วงนี้ปิดไปแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้ประชุมสภาใหญ่แล้วนะครับแต่ในช่วงที่ปิดสภาเนี่ยความจริงคณะกรรมาธิการที่มี35คณะเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังต้องทำงานอยู่เพราะถือว่าเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำงานให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแต่เมื่อมีโรคระบาดเกิดขึ้นมาท่านประธานชวนก็มีนโยบายว่าคณะไหน ไม่จำเป็นก็ให้อยู่ในดุลพินิจของประธานแล้วกันนะครับแต่ก็ขอให้ ระมัดระวังเรื่อง การติดต่อแพร่ระบาดของโรคนี้ด้วยต่างๆนะฮะ
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วในสภานี่เขามีการวัดไข้มีแอลกอฮอล์มีหน้ากากมีอะไรพร้อมป่ะคะ
เขาไม่มีหน้ากากให้แต่หมายความว่าทุกคนที่จะเข้าสภาเนี่ยเขาก็จะมีวัดอุณหภูมิติดเครื่องหมายนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าในห้องประชุม ในการประชุมก็ถ้าไม่มีความจำเป็นเขาก็เลิกกันไป
อืมค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น คณะกรรมาธิการที่จะพิจารณาเรื่องรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะไม่ได้เร่งด่วน
มันไม่เกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงใกล้ชิดใช่ไหมฮะเขาก็เดี๋ยวไว้ประชุมทีหลังก็ได้ใช่ไหมฮะคณะกรรมการอื่นๆเยอะแยะนะฮะก็ไว้ประชุมทีหลังก็ได้แต่มีคณะกรรมาธิการของผมเนี่ยปปช.เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเกี่ยวข้องกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยตรง ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาร้องเรียนเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับ นะหรือแม้กระทั่ง ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะ ที่กระทำโดยไม่ชอบผิดต่อกฎหมายยังไงอะไรเงี้ยนะฮะ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทำการตรวจสอบใช่ไหมฮะแล้วก็ดำเนินการมาเรื่อยนะ แล้วเรื่องตอนนี้ก็ ประชุมครั้งหนึ่งก็มีเวลาถึง ร้อยต้นๆแล้วเพราะฉะนั้นเราก็มีความจำเป็นนะ ที่จะต้องแก้ไขที่ผมก็พิจารณาดูโอเค อาจจะรอได้บ้างแต่ว่าตอนนี้มันมีวาระที่มีบุคคลหรือกลุ่มบุคคลเนี่ยนะครับลักลอบนำหน้ากากอนามัยอย่างที่
ค่ะ
ไปขายยังต่างประเทศทั้งที่ในประเทศเราขาดแคลนหาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ประชาชนลำบากใช่ไหมในการที่จะต้องมีหน้ากากมาป้องกัน
ค่ะ
ในขณะที่สังคมกำลังมีปัญหา นะก็ยังมี บุคคลหรือกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่ง โดยเฉพาะถ้าเชื่อมโยงแล้วก็ถึงเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ค่ะ
นะครับที่กับฉวยโอกาสเนี้ย
ซ้ำเติมประชาชนเข้าไปอีก
ไปทำหากินแล้วแต่ผลประโยชน์ผมเลย รีบบรรจุวาระนี้นะฮะ เข้าในการประชุม นี่พอบรรจุเข้าตอนนั้นแล้วเนี่ยอย่างว่ากรรมาธิการเราก็ติดนิสัยคือพอไม่ใช่วาระของตนก็เดินออกนอกห้องประชุมกลับไปก่อนอะไรเงี้ยมติวันนั้นก็เลยแค่ ได้รับเรื่องเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะแทนที่จะมีมติรับเรื่องแล้วจะเชิญคนใครๆมาชี้แจงอะไรได้ตั้งแต่วันที่25นะ
อืมค่ะ
25 มีนานะ
ค่ะ
มันก็ทำไม่ได้ก็กลับกันหมดเหลือไม่พอไงที่จะมีมติกรรมาธิการแต่ละท่านท่านก็เป็นสสเสมือนกัน
ค่ะ
บางคนยังอ้างว่าผมเป็นสสสมัยแรกที่
<chuckles> คุณ
นะ
<chuckles> โอ้ย
<laughs> นะจะรู้เรื่องอะไร
ไม่ไหวอะค่ะ
จะรู้เรื่องอะไร
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นว่าสสสมัยแรกหรือสสอยู่กี่สมัยอยู่ที่จิตสำนึกเราถือว่า มันเสียดายนะตั้งแต่วันที่18นะเราควรจะมีมติและควรจะออกหนังสือเชิญได้เลยอย่างเงี้ยก็มีมติไม่ได้ แต่เราตอนนั้นก็ลำบากแล้วผมเนี่ยต้องโทรขอร้องกันเลยนะขอให้มาประชุมกันหน่อย
ค่ะ
นะไม่งั้นเรื่องมันเดินไม่ได้ นะครับ ก็สรุปแล้วโชคดีในวันนั้นก็ครบองค์ประชุม
ค่ะ
เราเคยขอมติไว้ตั้งแต่วันที่18ไว้แล้วไงว่าจะเชิญใครองค์กรใดหน่วยงานใดต่างๆมานะครับเพราะฉะนั้นวันที่25เนี่ย พอ เรียกรู้สึกจะ3หน่วยมาแถลงข้อเท็จจริงอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะให้ข้อมูลแล้วเราก็ไม่ต้องมีมติ ใช่ไหมเพราะมติเคย ไว้แล้วว่าจะเชิญใครมา
ค่ะ
เราก็บรรจุนะดังนั้นผมก็ต้องดำเนินการประชุมต่อในวันที่1 เมษายน
พุธที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งในช่วงนั้นก็ปัญหาความรุนแรงของ ไอ้โคโรนาผมก็ทำไงดีเรื่องนี้มันก็เรื่องด่วนนะ เราอยากจะ สรุปและทำนะครับจะจัดการอะไรกับใครยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ให้มันรวดเร็วที่สุดเลยเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาเรื่อง
ค่ะ
การกักตุนไอ้หน้ากากอนามัยซึ่งเราพยายามที่ต้องกระชากหน้ากาก
ค่ะ
นะบุคคลที่อยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นใคร คนธรรมดาทั่วไปข้าราชการหรือแม้กระทั่งนักการเมืองเพื่อเปิดเผยให้สังคมได้รับรู้รับทราบต่างๆแล้วก็ดำเนินไปตามกฎหมาย
ค่ะ
ก็ทำไงดีก็ต้องหารือเพราะว่า หน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลคือคุณอัจฉริยะเรืองวัฒนพงศ์นะหรือผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบัง
ค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากรท่าอากาศยาน นะ
อ๋อ
สุวรรณภูมิ
ค่ะ
เพราะเวลาออกมันออกได้ทั้งเครื่องทั้งเรือ
ทั้งเรือทั้งทางอากาศค่ะ
ใช่ไหม นะ ก็ยังมีรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ค่ะ
ตัวแทนของกรมการค้าภายในคือรองอธิบดีนอกจากนั้นก็มีเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา เลขาธิการนะ คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะ ผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็ตำรวจก็ตอบรับมากันหมดนะ
ค่ะ
โอ้แล้วกรรมาธิการไม่ครบองค์ประชุม
อืม
ผมละเหนื่อย นะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะสิ่งต่างๆที่เราเชิญมาเนี่ยเราก็ต้องการที่จะดำเนินให้ถึงที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงบอกว่าเอาละ ไอ้ข้อมูลต่างๆที่หน่วยงานต่างๆที่มาให้ผมเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะ ยังไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญยังไม่สามารถที่จะมีมติได้
ค่ะ
แต่ผมก็รวบรวมเป็นข้อมูลในเบื้องต้นไว้ก่อนแล้วและเมื่อสามารถเปิดประชุมได้เนี่ยเราก็ดำเนินการทันทีเลย
ค่ะเพราะฉะนั้นสรุปข้อมูลที่ท่านพยายามรวบรวมการกักตุนหน้ากากเนี่ย
นะ
ปัจจุบันตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในภาวะที่เรียกได้ว่ารวบรวมข้อมูลไว้ก่อน
ใช่
ถ้าเกิดว่าคณะกรรมาธิการสามารถที่จะร่วมประชุมกันได้เมื่อไหร่
ครับ
เมื่อนั้นพร้อมฟันทันที
คุณธงชัยที่ปรึกษาผมเนี่ย ชี้ให้ดูให้การประกาศกระทรวง พาณิชย์เกี่ยวกับเรื่องกำหนดราคาไข่อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ไข่ไก่อะไรนะพอออกประกาศวันนี้ นะก็ลงประกาศราชกิจจานุเบกษาวันนี้ได้เลย
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องข้ามวันข้ามคืนข้ามอาทิตย์ นะ
แต่
แต่ว่าประกาศเรื่องหน้ากากเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะมันมีข้อสังเกตว่าประกาศครั้งแรก นะใช้เวลา5วัน นะและครั้งที่2ใช้เวลาถึง20วัน
อืม
กว่าจะประกาศในราชกิจจา
ค่ะ
เพราะในช่วงเวลาที่ยังไม่ได้ประกาศเนี่ยนะ จะ5วันจะ20วันเนี่ยมันเป็นช่องว่างคนภายในก็จะรู้ก็จะถือโอกาสกักตุนส่งออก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 กันใหญ่เลย้
โอ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถามตรงๆ เรื่องตีพาณิชย์คุณจุรินทร์น่ะ
ค่ะ
คุณคิดอะไรอยู่ คุณกำลังทำอะไรอยู่ ผมก็จะต้องเอาคำตอบตัวนี้ให้ได้
ค่ะ ค่ะ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังไม่ก้าวไปตรงนี้ผมก็ให้คุณสมชัยขึ้นสไลด์ให้ดูอธิบายเหตุผลให้ฟัง คุณไปจับทำไมตัวเล็กตัวน้อย
อืม
ใช่ไหมไอ้ที่ขายหน้ากาก
ค่ะ
เกินราคานะซึ่งความจริงเนี่ยมันต้องพิจารณาประกาศให้ชัดเจนประกาศเขาบอกว่าให้กำหนดราคากลางหน้ากาก อนามัยทางการแพทย์เขาใช้อันนี้นะ
ค่ะ
ให้ขายได้ไม่เกิน2.50 บาท นะ หน้ากากอนามัยทางการแพทย์
อนามัยทางการแพทย์
นะครับ
ค่ะ
ขายได้ไม่เกิน2.50 บาทนี่หน้ากากมันเยอะแยะ ใช่ไหมอย่างหนูใส่เนี่ย
ค่ะ
ทางการแพทย์หรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะคะทางการแพทย์นี่
อย่างที่ผมถือเนี่ย
เก้า
ทางการแพทย์หรือเปล่า ทีนี้มันต้องเฉพาะทางการแพทย์เท่านั้นเอง
อ๋อ
ต้องราคา2.50 บาท
ค่ะ
แต่ถ้าหน้ากากอื่นๆมันก็ไม่เข้าแบบที่รองเลขาผมใส่เนี่ย
ค่ะ
นะ อย่างดีเลย มันไม่ใช่2.50 บาทหรอก มันเป็นไปไม่ได้
ผิดไหมคะ
ก็ไม่ใช่หน้ากากอนามัยทางการแพทย์นี่ เพราะฉะนั้นก็เลยฝากทางตำรวจไปให้วิเคราะห์ให้ดีอย่าไปจับสเปะสปะเดี๋ยวทำให้ประชาชนก็เดือดร้อน
ค่ะ
นะครับแต่สิ่งสำคัญที่ บอกคุณจากทิพย์ไปว่าเอ้ยคุณต้องมีความกล้าหาญในการที่จะทำงานนะ ไม่ใช่ว่าคุณมาเจอนักการเมืองแล้วคุณหยุดหมดในช่วงที่ออกประกาศแล้วยังไม่นำไปลงในราชกิจจาเนี่ยนะ2 ครั้งเนี่ยคุณไปตรวจสอบเลยว่าช่วงนี้บริษัทนะต่างๆนะที่ส่งหน้ากากอนามัยไปต่างประเทศมีกี่บริษัทส่งออกไปจำนวนเท่าไหร่ในช่วงนี้ตัวเลขมันขึ้นสูงมาก
อืม ค่ะ
นะไอ้ช่วงนี้นะเป็นจังหวะที่ฉวยโอกาสหากินบนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
อืมค่ะ
ใช่ไหม ซึ่ง ทั้งนักการเมืองทั้งผู้รับผิดชอบจะต้องรับผิดชอบ นะทั้งทางอาญาทางการเมืองอะไรต่างๆและจริงๆนะ นายกรัฐมนตรีควรจะต้องรับผิดชอบด้วยถามว่าเมื่อคุณก็รู้แล้วคุณตัดสินใจทำอะไร คุณตัดสินใจเพียงว่าเอางานของกระทรวงพาณิชย์ไปให้กระทรวงมหาดไทยทำเหรอ
อืม
คุณตัดสินใจได้แค่นี้เหรอนะแล้วคุณก็ไม่ทำอะไรต่อ
ค่ะ
นะครับมันถูกต้องเหรอ
ถามแนวความคิดในตัวท่านเองท่านคิดว่าเหมาะสมแล้วหรือยังคะ
คือตอนนี้ถ้าเราดูสถิตินะการเจ็บการตายการแพร่ระบาดต่างๆในประเทศเราเนี่ยมันก็มีมากขึ้นใช่ไหมถึงแม้ตัวเลขจะไม่ไปเทียบกับอิตาลีนะ
ค่ะ อเมริกา
อเมริกันหรือประเทศในยุโรปต่างๆอะไรแต่เรา
ค่ะ
มันไม่มีความจำเป็นเนี่ยที่จะต้องให้มันตัวเลขเพิ่มขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลเพิ่งจะมาตื่นมารีบ นะจัดตั้งนะศูนย์อำนวยการเพื่อที่จะป้องกันและปราบปรามไอ้โรคระบาดต่างๆเหล่านี้นะก็ออกมาตรการต่างๆข้อกำหนดต่างๆผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ช้าไปหน่อย นะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
เนี่ยรัฐธรรมนูญผมหยิบมาเลยเนี่ยนะครับมาตรา 47 นะบุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับการป้องกัน นะและรักษาโรคติดต่อนะครับจากรัฐ
ค่ะ
โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นี่รัฐธรรมนูญ 60 นะออกในสมัยรัฐบาลเนี่ยนะ
อ๋อ
คือถ้าเป็นเรื่องโรคติดต่อโควิดนี่โรคติดต่อไหม
โรคติดต่อค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็มีหน้าที่ทั้งป้องกัน และรักษา
อืม
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วเดี๋ยวนี้รัฐบาลทำได้ไหม
เห็นมีแต่ข่าวว่าถ้าผู้ติดโควิดไปตรวจรักษาอะไรแล้วติดเชื้อเนี่ย จะสามารถ เขาเรียกว่าอะไรคะใช้ให้เงินได้คือไม่ต้องเสียเงินแต่ทีนี้เนี่ยข่าวสารแบบนี้พูดตรงๆว่าสับสนไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วจะทำได้หรือไม่
ไม่ใช่ ไม่จริงทำไม่ได้ทำได้ไงเราก็รัฐไม่มีเงิน
อ๋อ
เข้าใจไหมฮะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าเป็นโรคติดต่ออย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
รัฐต้องดำเนินการอ้าวใครอยากจะตรวจ โควิดมีไม่มีสมมติวันนี้ที่ไหนต้องฟรี
เดินเข้าไปที่โรงพยาบาลมาตรวจโควิดคือการรักษาต้องฟรีทั้งหมด
ทั้งหมด ถามว่าเมื่อรัฐออกรัฐธรรมนูญมานี้แล้ว ออกมาทำไม ออกมาแล้วต้องทำให้ได้ใช่ไหมฮะ นี่การจะทำให้ได้เนี่ย มันต้องอาศัยงบประมาณ เราดูอย่างช่วงนี้ เห็นไหมจะต้องรัฐมาขอรับบริจาค
ค่ะ
นะหนึ่ง สองจะขอกู้เงินละ แสดงว่าเงินไม่มี
ค่ะ
จะขอกู้เงินสาม ตอนนี้ยังไม่ต้องขอกู้เงินเนี่ยนะไอ้งบประมาณที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย ถามว่างบกลางเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ยพรบพุ่งมาเพิ่งผ่านไปหยกๆเห็นบอกงบประมาณงบกลางเหลืออยู่จาก500,000
ค่ะ อืม
ล้านเหลืออยู่190,000มันไปไหน
ค่ะ
มันไปใช้ก่อนได้ไงอ่ะ งบยังไม่ไปออกเลยรัฐบาลไปทำโครงการแผนงานไปว่าจ้างคนนู้นบริษัทนู้นบริษัทนี้ทำงานกันนะล่วงหน้าไว้ก่อนแล้ว เราถึงได้งบมาแล้วก็รีบเงินเข้าไปจ่ายอย่างนี้มันถูกที่ไหนเดี๋ยวผมต้องเรียกตรวจสอบหลังจากเปิดสภาประชุมได้
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วรัฐบาลทุจริตไหมเรื่องงบกลางเนี่ยใช่ไหมจริงๆแล้วนะถ้าเป็นนักบริหารและซื่อสัตย์จริงๆตอนนี้นะการที่ว่าจะไปทำที่นู่นนี่อยู่อำนาจของนายกเนี่ยมันจะต้องทุ่มลงมานี้ทั้งหมดเพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนจะต้องไปตรวจรักษาฟรีเนี่ยตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
มาตรา 47 ไอ้ที่ไปกู้เงิน เพราะอะไรเพราะไม่มีเงินใช่ไหม
ค่ะ
คนเราไม่มีถึงไปกู้ใช่ไหมแต่ถ้ามีเก็บไว้เป็นไง
ใช่ค่ะ ก็ไม่ต้องกู้ค่ะก็นำมาใช้ได้ค่ะ
ไม่ต้องกู้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจึงย้อนกลับไป ใช่ไหมถึงย้อนกลับไป ว่า 5-6 ปีที่คุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยถ้าคุณบริหารงบประมาณเป็นนะ คุณมีเงินเหลืออยู่เยอะแยะเลยแต่กลับไม่เป็นอย่างนั้นคุณกลับไปถลุงแล้วขอกู้ขอกู้ขอกู้เพิ่มขึ้นมานะเพราะฉะนั้นในกองทัพ3ทัพพวกคุณเนี่ยโอ้โหเสวยสุขกันมา 6-7 ปี
อืม
อยากจะได้อะไรก็ได้ อยากจะซื้ออะไรก็ซื้อ
ค่ะ
งบประมาณเอารัดเอาเปรียบส่วนราชการอื่นๆก็หมด ใช่ไหมคนอื่นคือเดือดร้อน ไม่มีงบประมาณจะใช้ พอจะเราช่วยเหลือประชาชนในการตรวจโควิดนะโอ้โหทหารแต่งตัวไว้อย่างเท่เลยชุดไม่รู้ราคาเท่าไหร่
ค่ะ
นะ
ตัดภาพกลับไปที่คุณหมอ
ใช่ไหมแต่พอดูที่หมอโอ้โหยาจกเหลือเกิน
ค่ะ
ผู้มีหน้าที่โดยตรง
อ๋อแย่เลย
นะยาจกเหลือเกิน
ค่ะ
นะสวมใส่ชุดอะไรนะไม่มีค่าไม่มีราคาเลย
บางท่านเอาเสื้อกันฝนนะคะมาใส่เห็นในโซเชียลที่เขาเอามาโพสต์กันนะคะ
ก็แน่นะ ผู้สนับสนุนคุณหน่วยงานอื่นที่จะช่วยกระทรวงสาธารณสุขช่วยหมอช่วยอะไรเงี้ยอย่างตำรวจนะ
ค่ะ
ตามด่านต่างๆที่ต้องไปหน่วยงานอื่นๆที่ต้องไปช่วยอะไรต่างๆไม่มีงบประมาณอะไรเลย
อืม
ต้องช่วยตัวเองอีกด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ
ผมเรียนตรงๆว่าเวลา รัฐบาล นะประกาศให้พี่น้องประชาชนบริจาคเนี่ยนะ ความจริงด้วยจิตใจของผมเนี่ยผมก็อยากจะช่วย แต่ถ้าเห็นการทำงานของรัฐบาลอย่างนี้แล้ว ผม ไม่สนับสนุนนะเพราะอะไรเพราะช่วยไปแล้วคุณก็ไปทุจริตกันแต่ก็เห็นกับเห็นการทำงานของรัฐบาลเนี่ยมันถลุงงบกันน่าดูใช่ไหม
อืมค่ะ
นะเพราะฉะนั้น 6-7 ปีต่างๆเนี่ยมันแสวงหาผลประโยชน์ทุจริตกันเยอะแยะนะครับแล้วเนี่ยนะพอได้งบประมาณมาอย่างนี้ก็ถลุงมันไปเห็นไหมแต่ก่อนโอ้โหชิมชอบใช้ แจกให้ไปเที่ยววันปีใหม่วันสงกรานต์แจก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 เพื่ออะไร เพื่อประโยชน์ตนเองทั้งนั้นเลือกตั้งข้างหน้า
ค่ะ
นะ
อ๋อ
จะได้พี่น้องประชาชนจะได้เลือก
ค่ะ
จะแจกตั้งใจจะแจกแล้วพอมีโรคระบาดเข้ามาตายแล้วแจกกูไม่มีเงินแล้วไปแจกไม่ได้ตอนนี้
อืม
จำเป็นจะต้องแจกแล้วนะคุณแจกเท่าไหร่นะถ้ามีเงินนะคุณแจกประชาชนเท่าไหร่เนี่ยรักษาไปตาม รัฐธรรมนูญที่คุณออกมาเนี่ยที่จะต้องดูแลและพี่น้องประชาชนในการป้องกันและรักษาโรคติดต่อนะโดยไม่เสียค่าคุณใช้ไปเต็มที่เลยผมสนับสนุนเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
การบริหารประเทศที่มันคิดแต่ประโยชน์ตัวเองเป็นอย่างเงี้ยนะ
แล้วณถึงวันนี้เวลานี้ท่านอยากจะเสนอแนะอะไรกับรัฐบาลไหมคะหรือว่า
ครับ
อยากจะพูดอะไรบ้างไหมคะ
ผมพูดไปเขาไม่ฟังหรอก นะไม่ต้องพูดหรอกเพราะพวกนี้ก็ถือว่าเขามีอำนาจและเคยเป็นข้าราชการอยู่ในระบบระเบียบนะฮะ แต่พอเข้ามาเป็นผู้แทนเนี่ยนะ จะเอาเสียงส่วนใหญ่อย่างเดียว
ค่ะ
นะ เสียงส่วนใหญ่พวกมากลากไปคุณคิดดูเนี่ย บอกว่ารัฐมนตรีคนนี้เคยติดคุกมาผมอุตส่าห์ไปเอาคำพิพากษาของศาลมาได้แล้วนะ
ค่ะ
ก็ยังเฉยตัวคุณเองถวายสัตย์ไม่ครบคุณรับหน้าที่ไม่ได้แถลงนโยบายไม่ได้บริหารประเทศไม่ได้ยังหน้าด้านทำกันอยู่อย่างเงี้ยนะ หมายความว่าไง
ค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวผมก็ต้องว่าไปตามกฎหมายแหละ
ค่ะ
นะครับเพราะคุณทำผิดรัฐธรรมนูญทั้งนั้น
แล้วท่านคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยมีมุมมองว่าอนาคตประเทศไทยจากนี้ไปอ่ะอย่างน้อย3 เดือน 6 เดือนเนี่ยจะเป็นไปยังไงคะ
3-6 เดือนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาเรื่องโรคระบาดเนี่ยนะครับโอเคผมก็เอาใจช่วยแล้วผมก็จะช่วยในสิ่งที่ เฉพาะที่จำเป็นนั่นเองใช่ไหมผมไม่ใช่รัฐบาลผมไม่มีอำนาจรัฐสิ่งที่ผมช่วยก็คือต้องใช้เงินตัวเองอย่างเดียว
ค่ะ เอาเป็นว่าพูดคุยกันพอสมควรแล้วค่ะอยากจะให้ ท่านได้ฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนหรือว่าแฟนเพจนะคะที่คอยติดตามสถานการณ์ของทั้งพรรคเสรีรวมไทยของทั้งคณะกรรมาธิการปปช.แล้วก็ของตัวท่านเองด้วย
ครับ ก็คือขอให้มั่นใจว่านะ เราทำงานการเมืองโดยสุจริตจริงๆไม่ใช่สุจริต ด้วยปากด้วยวาทกรรม นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนยึดมั่นนะครับและมั่นใจ ใน พรรคของเรานะครับเราไม่ได้เล่นการเมืองแบบนักการเมืองทั่วไป เนี่ยเพิ่งตั้งพรรคขึ้นมาเพิ่งทำงานการเมืองครั้งแรกแล้วก็จะยึดมั่นในผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติเป็นหลักนะจะได้ผู้แทนเท่าไหนแค่ไหนก็เท่านั้นนะจะเป็นอะไรก็เป็นไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็น
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าเล่นการเมืองแล้วจะต้องเป็นนู่นเป็นนี่หาผลประโยชน์หรือนี่ไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรามาทำให้พี่น้องประชาชนจริงๆนะครับ
อืม
นะจะคัดค้านดูแลให้ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ส่วนช่วงนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ระมัดระวังป้องกันตัวนะครับในเรื่องโรคระบาดนี้ รัฐเขาจะออกมาตรการยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าก็ต้องคิดละที่จะทำให้มันดีใช่ไหม
ให้ดีขึ้นค่ะ
ก็ให้พี่น้องประชาชนร่วมมือกับทางรัฐด้วยก็แล้วกันนะครับ
อืมค่ะ
แล้วดูแลสุขภาพตัวเองนะสิ่งสำคัญก็คือ ให้รู้จักออกกำลังกาย นะครับออกกำลังกายให้สุขภาพร่างกายมันแข็งแรงนะครับมันจะเป็นภูมิต้านทานที่จะป้องกันโรคได้แล้วเขามีมาตรการอะไรก็ขอให้ร่วมมือกับรัฐเขานะครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นการฝากฝังถึงพี่น้องประชาชนนะคะแฟนเพจแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบติดตามท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กันอย่างมาต่อเนื่องก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะรักษาเนื้อรักษาตัวแล้วก็ปลอดภัยไร้จากโรคภัยไข้เจ็บนะคะวันนี้ดิฉันเกษริเรืองกาญจนเศรษฐ์และท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ